เรียนท่านประธานที่เคารพกับผมนายแพทย์เจตศิระธารานนท์สมาชิกวุฒิสภา ท่านประธานครับในปีงบประมาณ 66 คือปีก่อนถ่ายโอนรพสตไปอบจ.ทั้งสิ้นเนี่ย49 จังหวัด 3,263 แห่ง บุคลากรสาธารณสุขที่ถ่ายโอนไปเนี่ยจำนวน 11,928 อัตรา ผลของการถ่ายโอน มีทั้งเจ้าหน้าที่ที่พอใจหลังการถ่ายโอนและที่ไม่พอใจ อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติของการเปลี่ยนผ่านนะฮะ ในขณะที่หลายแห่งรพสตที่ถ่ายโอนต้องลดบริการลง เพราะเจ้าหน้าที่อีกจำนวนมากไม่ขอถ่ายโอน จึงหาคนไม่ทัน โดยเฉพาะแพทย์แผนไทยและนักกายภาพบำบัดที่ไม่ขอถ่ายโอนไปทั้งหมด การให้บริการบางวันในหลายแห่งต้องงดไปโดยเฉพาะในเสาร์อาทิตย์ทำให้ผู้ป่วยต้องไปใช้บริการที่รพช.รพท.และรพส.แทนเดินทางไกลขึ้นเพิ่มค่าใช้จ่าย การประเมินจากคณะอนุ MIU หรือ Ministry of Public Health Unit และหน่วยงาน HITAP ของกระทรวงสาธารณสุขพบว่าเจ้าหน้าที่ถ่ายโอนขอกลับคืนกระทรวงสาธารณสุขถึง 40% แต่อย่างไรก็ตามก็ยังต้องรอการประเมินผลจากคณะกรรมการกระจายอำนาจซึ่งยังไม่แล้วเสร็จ อย่างไรก็ตาม การประเมินผลแท้จริงทำได้ยากเพราะกระทรวงสาธารณสุขยังให้ความช่วยเหลืออบจ.อยู่เหมือนเดิม เพราะต้องการให้การถ่ายโอนไร้รอยต่อและกลัวสร้างผลกระทบต่อประชาชน ในปีงบประมาณ 67 คือปีนี้การถ่ายโอนยังต้องรอตั้งรัฐบาล มีอบจ. 15 จังหวัดขอถ่ายโอนจำนวนรพสต. 522 แห่ง ข้าราชการ 1,867 อัตราลูกจ้าง 1,264 อัตรา ผมขอหารือใน2ประเด็นแม้จะไม่ทันการประชุมของคณะถ่ายโอนภารกิจ นะครับ ซึ่งมีการประชุมในวันนี้2ข้อคือ 1 การถ่ายโอนครั้งก่อน ในปีงบประมาณ 66 มีเจ้าหน้าที่ 1,356 คน ซึ่งแทบทั้งหมดเป็นพยาบาลแล้วก็ไม่ได้อยู่ในรพสต.จากรพช.รพท.และรพส.เช่นพยาบาลดมยาพยาบาลห้องฉุกเฉินพยาบาลห้องผ่าตัด ถือโอกาสลักไก่ ร่วมขบวนการถ่ายโอนไปด้วยทั้งที่งานที่ทำไม่ได้เกี่ยวข้องกับรพสต.ทำให้กระทรวงสาธารณสุขเสียบุคลากร ที่ต้องใช้เวลาและงบประมาณในการฝึกอบรมไปอย่างน่าเสียดาย กระทบต่องานประจำในโรงพยาบาลต่างๆที่เป็นต้นสังกัดและต้องหาบุคลากรใหม่มาฝึกอบรม นะครับ คำถามคือการถ่ายโอนในปีที่2นี้จะเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยอีกหรือไม่ ข้อที่2เจ้าหน้าที่ที่ขอถ่ายโอนปี67ขอถอนชื่อ ไม่ได้รับการตอบสนองจากคณะอนุถ่ายโอน ทั้งที่การถ่ายโอนปี67ยังไม่ได้เริ่มต้น งบประมาณการถ่ายโอนปี67ในร่างปัจจุบันของสำนักงบ ที่รอเสนอครม.
นะครับ แถมการตั้งครม.ก็ล่าช้าการพิจารณางบประมาณในสภาก็ช้าตาม การบังคับคนจากสังกัดอื่นที่ไม่ยินยอมพร้อมใจน่าจะเกิดปัญหาต่อการบริการประชาชนเพิ่ม ผู้ขอถอนชื่อควรได้รับการอนุมัติและรพ.สต.ที่ถูกชี้ให้ถ่ายโอนไปถ้าไม่มีเจ้าหน้าที่สมัครใจไปเลยควรถอนชื่อออกได้ไม่ควรปล่อยให้ถ่ายโอนโดยไม่มีคน แล้วก็ดึงคนจากที่อื่นมาทำงานแทนเหมือนปีก่อน ผมและ คณะกรรมาธิการสาธารณสุขยังยืนยันว่าเห็นด้วยกับการถ่ายโอนรพ.สต.ไปอบจ.โดยเฉพาะในระยะยาวการถ่ายโอนจะทำให้ได้งบประมาณมากกว่าอยู่กับกระทรวง แต่ก็ต้องเป็นไปตามความพร้อมของรพ.สต.ของกระทรวงและอบจ.เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชน ไม่ใช่รีบเร่งและขาดการเตรียมการของผู้เกี่ยวข้อง ซึ่งในขณะนี้ยังมีปัญหาอื่นๆที่ไม่ได้กล่าวในที่นี้อีกมากมายครับ